ถึงไม่มีใครมาสวดแต่เราเปิดบทสวดไว้เนี่ย คลื่นที่อื่นที่เขาสวดสดๆมันก็มาที่นี่เพราะมันเป็นกระแสเดียวกัน คลื่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าใคร เข้าใจในการเปิดบทเนี่ย จะเข้าใจ เพราะในยุคหลังเนี่ย ช่วงเนี้ย มีคนสวด จักรพรรดิเนี่ยตลอด24ชั่วโมงฮะ โดยเฉพาะเมืองนอกเนี่ย ตอนนี้เขาก็สวด ดึกๆของเขาดึกของเราสว่างเนี่ยเขาก็สวดมันก็ไปหมดโลกธาตุเนี่ย เพราะกระแสจิตเนี่ย มันไปได้ไกล <laughs> มันจะใกล้ๆมันไปทั่วโลกธาตุสามโลกธาตุเนี่ย ที่เดียวมันไปไม่ได้ ก็คือข้างล่าง เราไม่สามารถจะลงไปได้ เพราะมันเป็นคลื่นของความทุกข์ เวลาเราแผ่เนี่ย มันจะติด มันจะติดขึ้น มันจะลงไปไม่ได้ เพราะทั้งหมดข้างล่างทั้งหมดเนี่ยเป็นดินแดนแห่งความทุกข์ ต่อให้พระเจ้าแผ่ลงไปเนี่ย มันก็ลงไม่ได้ ยกเว้นหยุด เขาจะหยุดทรมานแค่นั้นเอง ถ้าเป็นโพธิสัตว์ที่บารมีเยอะๆหรือรวมโพธิสัตว์และบริวารทั้งหลาย ผ่านมาที่เราเวลาสวดเนี่ย แล้วก็แผ่ลงไปเนี่ย เราไม่สามารถจะดึงเข้ามาได้ เขาเพียงแต่หยุดทรมานแค่นั้นเองแค่นี้ มันลงไปไม่ได้ แต่เครื่องบน จากจาตุมไปบนนู่นไปพรหมน่ะ ยังไงเวลาเราสวดมันก็ถึงอยู่แล้ว แต่เขาจะน้อมไม่น้อมแค่นั้นเอง ถึงอะ เพราะมันสะเทือน มันสะเทือนเพราะเหตุไร เพราะหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ย ท่านเป็นโพธิสัตว์ ซึ่งบารมีท่านยังทิ้งเต็มแผ่นดินอยู่ แล้วก็บารมีของจักรพรรดิ พระจักรพรรดิเนี่ย มาก มากสุดๆเพราะตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า มันก็มาก มาก บวกมาก <laughs> มันก็เยอะ <laughs> ถ้าใครเข้าใจเนี่ย เขาไม่ทำงานหรอกนะทางโลกนะ มานั่งสวดมนต์ดีกว่า บันทึกบุญดีกว่า บันทึกได้ อีกกี่ปีอะ ถึง50 ปีไหม100 ปีไหม ไม่ถึงนะ พอตายในยุคนี้ขึ้นไปแล้วก็โอ้ ถ้าเข้าใจในเรื่องโลกวิญญาณแล้วก็ กูไม่ทำอะไรเลย กูไปนั่งสวดมนต์ดีกว่า ซึ่งมันทำยากนะฮะ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยวัตถุมันเจริญ หลวงตา แนะนำทุกคนนั่นแหละ อย่าไปทำอะไรเลยนั่งสวดมนต์นั่นแหละดีที่สุดแล้ว ขี้เกียจกันนอนนอนสวดนั่นนะนอนในเต็นท์นะนอนในห้องนะเปิดบทสวดนะ พร้อมกระทั่มเขามีอยู่แล้ว หลับไปตื่นขึ้นมาก็สวดยืนเดินนั่งนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำที่สัก5 ปี 10 ปีเนี่ย แล้วจะไม่รู้อะไรเลยเนี่ยคนเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ รู้แล้วกูจะรวยหรือไม่รวยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกคนไม่รู้จริงๆ <laughs> ทำจริง ทำจริงมันก็ได้จริงนะพูดถึงนะ น่าเสียดายนะพูดถึง เวลาตายแล้วเนี่ยทุกวิญญาณนั่นนะ ไปสัมผัส ทุกวิญญาณบอกเสียดาย เสียดายฮะ เพราะว่า โลกวิญญาณเนี่ยมันเอาพวกนี้ไปไม่ได้ฮะ เอาคลื่นของทางโลกเนี่ย คลื่นของความสุขทางโลกทั้งหมดเอาไปไม่ได้ เอาไปได้แต่บุญ บุญแค่นั้นนะ แล้วก็เกิดมาใหม่ ซึ่ง ในยุคนี้ คนไม่เข้าใจ คนก็เลยติดภูมิกันเยอะ ติดความสุขคือติดภูมินะ ความสุขที่เขามีอยู่นะ เขาก็จะแข่งความสุขกัน ทั้งโลกแข่งรูปแข่งรสกัน <laughs> แข่งวัตถุ <laughs> รูปรสกลิ่นเสียงกันเขาแข่งกันไง เขาไม่รู้หรอกเขาตกภูมิ แล้วก็ตายก็รู้ไปไหนไม่รู้ ปฏิเสธด้วยซ้ำไป เขามองเห็นเฉพาะปัจจุบัน ปัจจุบันชาติ มองสั้นๆถ้าเขาฝึกกรรมฐานจริงๆเขาจะมองเป็นโอ้ ไม่ใช่มองพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ด้วยมองเป็นอสงไขยนู่นนะ รู้แล้ว เป็นยังไงการเวียนว่ายตายเกิดเป็นยังไง แล้วเขาก็จะเข้าใจแล้ว ชาตินี้ขนาดนี้ ชาติหน้าต้อง มีพวกมากกว่านี้คือใหญ่ทุกชาติว่าจะ ใหญ่แล้วก็เอาไปไม่ได้ ไม่ใช่ใหญ่ใหญ่ชาตินี้ชาติหน้าก็ล็อกก๊อกแก๊กนะเป็นสัตว์เป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรนะไม่ใช่นะท่านบอก ถ้าใหญ่ชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องใหญ่ เพราะทั้งหมดเนี่ย ที่ท่านบอกว่ามันไม่เที่ยงนั่นแหละ ไม่ใช่ว่า มีแล้วก็ลืมทำเหมือนท้าวปากาพรหมมันแหละ นึกว่าตัวเองเป็นอมตะจะไม่ใช่ นึกว่าตัวเองมีฤทธิ์ที่สุดแล้ว ในสามโลกธาตุเนี่ย เจอพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองโอ้โห ยอมเลย ท่านเปิดให้ดู จำเป็นก็เลย เป็นมีประโยชน์มากกว่า เพราะติดเพราะหลงอย่างว่านั่นแหละ ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้า เราสามารถจะ นำมนุษย์ ให้เขาหยุดทางโลกได้เนี่ย บางคนเขามีพื้นฐานเก่า เยอะนะ บางคนเยอะแต่ปิดโดยปัจจุบัน เขาก็สามารถจะเป็นผู้มีประโยชน์ ในอนาคตการข้างหน้าได้ ทีนี้เขาเป็นประโยชน์ได้เพราะอะไรเพราะเรา ท่านหลวงพ่อท่านบอกให้ สร้าง ถ้ามีโอกาสให้สร้างสถานที่ กระจายออกไป ทั่วแผ่นดินนี้แหละ เท่าที่กำลังมีนั่นแหละ แล้วให้คนมากินนอนสวดมนต์ แล้วก็อธิบายนี่แหละ อธิบายเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอธิบายเรื่องของ ภพชาติเนี่ย เรื่องโลกนี้ไม่ใช่ของใครเนี่ยนะ คุณต้องเตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตาย คุณต้องเตรียมตัวรับสภาพของ ภัยธรรมชาติรับสภาพของ โรคระบาด รับ สภาพของมนุษย์ฆ่ากัน เพราะมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันติดวัตถุ มันติดวัตถุมาก มันก็เลยแย่งกันอยู่ทุกวันใช่ไหม เหมือนหมาแย่งกระดูกนะ แย่งแล้วก็เอาไม่มีใครเอาได้เอาอะไรไปได้สักอย่าง แย่งไปแย่งมาก็อมทุกข์ ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทุกข์เพราะ การกระทำของตัวเองนั่นแหละ ก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นน่ะตลอดชีวิต ซึ่ง ไม่น่าจะ บอกเลยว่า นับถือพุทธศาสนา มันน่าจะลบออกไปซะไม่นับถือศาสนาอะไรเลยอะไรประมาณนั้นแหละ ใช่ไหม พุทธศาสนา ท่านสอนให้เรา เข้าใจในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าไม่เกิดได้อะยิ่งดีท่านบอก เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์บางองค์ท่านถึง สอนว่าอย่าไปเกิดเลยมันเป็นทุกข์ เฮ้ยมันติดอะ ทุกข์อะมันติดฮะ บางคนเนี่ยติดนะ ถ้าวันไหนผัวไม่ซ้อมก็โดนด่าผัวสักหน่อยนะให้ซ้อมเพราะมันติด มันมีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะ สมัยที่หลวงตา ยังอายุสัก10 กว่าขวบมั้งนะ ด่ากันทุกวันนะ เถียงกันทุกวัน แล้วลูกก็ดก ดก แล้วก็ไม่ยอมเลิกจากกัน วันนั้นหลวงตาได้ปืนมาจากไหนไม่รู้นะปืนลูกซอง เดี่ยวนั้นนะ ไปเอามาจากไหนวะนะ ลืมแล้วล่ะ เขากำลังเถียงกันอยู่เลย เถียงกันหน้าดำหน้าแดงหลวงตาก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยโป้ง เงียบเลย พูดกันซะอย่างดีเลยแต่เนี้ย พี่อย่างงู้นอย่างงี้ไปดูนี่นู่นนี่ ความเคยชิน มาย้อนหลังพิจารณานะโอ้โหมันหาเรื่องจริงๆแล้ว วันไหน ไม่ทำนะก็มันไม่ได้แล้วเพราะมันชิน ชินในงานความเคยชินว่านั้นน่ะ มันก็เลยเลิกยาก หยุดยาก เพราะมันไม่ห่างจากมัน บางคนก็หงุดหงิดโอ้ยอะไรก็หงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้ บางคนก็ต้องห้าม เป็นผู้ที่ต้องห้าม ห้ามตัวเองนะไม่ใช่ห้ามใครหรอกอันนี้ก็ห้ามมันก็ห้ามห้ามห้ามกินเนี่ยนะ ห้ามนอนตรงนี้นะโน่นนี่นั่นเราห้ามไปหมดเลย โอ้แล้วจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ยากแล้วกัน พาไปไหนก็ยากเพราะว่าต้องห้ามไง ห้ามไปหมดเลย เรียนเนี่ย เรียนพุทธศาสตร์เนี่ยโอ้โห บางคนถามหลวงพ่อบอกมัวแต่สวดมนต์อยู่งั้นนะแล้วจะไปพิจารณายังไง ท่านก็บอกว่า สวดบอก เองไม่มีตาหรือไงท่านบอก ไม่มีตามีหูมีจมูกลิ้นกายแล้วเองเห็นเนี่ยในโลกเนี่ยเป็นยังไง คนทุกข์ก็มีคนสุขก็มีคนเพลิดเพลินใจ คนด่ากันทุกวันก็มีมันเพราะเหตุใดล่ะ ก็เพราะมันไม่รู้ไง ถ้ามันรู้จริงๆอ่ะมันจะด่ากันหรือ สมดูมันรู้จริงๆว่ามีกรรมเป็นแดนเกิด เกิดโดยกรรม มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยกันสวดทุกวันนั่นแหละ พอสวดเสร็จเอ้าเคืองกันด่ากันอีกเอ้า ใช่ไหม ตัวว่าไหม อยากให้อายุยืนมันจะไปยากอะไรท่านบอก เองก็อารมณ์ดีก็หมดเรื่องอารมณ์ดียังไม่พอ มันต้องเอาจิตเราเนี่ยอยู่กับพระ อยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับจักรพรรดิ เนี่ยตรงเนี้ย เจ้าของก็ สร้างไว้ให้คนมาฝึก อย่างน้อยๆเนี่ยคนฝึกได้เนี่ย จากนี่ไปจนนี่ จนตรงนี้พังเนี่ยนะ มันต้องมีคนเป็นพระอรหันต์ละหลายคนละ มันต้องคน ปรารถนาเป็นพระปัจเจกหรือปรารถนาเป็น พระเจ้าหลายคนแหละ ถ้าเขามาฝึกนะ เหมือนในถ้ำเหมือนในสาขาทั่วไปนะไอ้คนที่ไม่ได้เรื่องได้ราวก็ ไปตามกรรมกันแล้วกัน ไอ้คนที่ได้เรื่องได้ราว <laughs> ก็ไปตามใจเขาก็แล้วกัน <laughs> เรามีที่ให้ท่านฝึก ที่ถ้ำเมืองนะที่ยางงามที่ วังเหนือที่แพร่ที่ไซโยกที่ไหนต่อไหนวะโอ้เยอะ นับไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย บางทีลืมไปแล้ววันนี้ก็ไปดูที่ไง สร้างไว้แล้วยังไม่มีใครไปอยู่เลย บางกระทุ่ม เหลือ ทำ ส้วมทำอะไรแล้วก็ไปอยู่ได้เลยแล้ว เอาผ้ามาตั้งแล้วก็สวดมนต์ได้เลยนะ กางเต็นท์ก่อน ก็ค่อยทำ แต่ที่วัง แก่งอาจารย์ แกเริ่มจะทำแล้ว แล้วก็ อะไรอะ อำเภอด่านขุนทด ทำไปเรื่อยๆแหละ ทำเสร็จก็คนแถวนั้นนะ ไอ้สาขาไหนทำแล้วไม่ได้เรื่องเราไม่สวดมนต์เราก็ตัดไป เอาเราไม่ไปไง <laughs> เราก็ทิ้งเป็นที่ๆไป <laughs> ถ้าใครสวดเรา <laughs> ก็ยังจะไปอยู่ ถ้าใครไม่สวดเราไม่ไปเพราะไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์ เพราะเราไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร หลวงพ่อท่านบอกว่าเองอย่าเพิ่งไปทำอะไร สวดมนต์นี่แหละท่านบอก เองสวดนะ จิตเองสว่างขนาดไหน ไม่เชื่อลองตะบี้ตะบันสวดมันไม่ไปไหนเนี่ยเองอยู่ไหนก็สวดไปเถอะ สวดแล้วก็แผ่เอ้ามาสวดมนต์ด้วยกันนะภพภูมิแถวเนี้ย ไม่ต้องทำอะไร เองสวดสักเดือนสองเดือนเนี่ยโอ้โห เองจะกินอะไรท่านบอก เพราะวิญญาณแถวนั้นมันไปจากคนนะ ถ้าเองไม่สวดมัวแต่ทำโน่นทำนี่อยู่นะ <laughs> แล้วมัน <laughs> ไม่ได้บุญ มันไม่ได้อายุวิญญาณน่ะ วิญญาณมันไม่มีรูปมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ เวลามันออกจากร่างนะบางคนมันเป็นทุกข์อยู่ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยมันไม่ฝึก แล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย มันก็ทุกข์อยู่งั้นกระจองงองง้อยอยู่นั่นนะเองก็นึกถึงข้า บารมีรวมข้าบารมีรวมจักรพรรดิบารมีรวมโพธิสัตว์ในแผ่นดินโลกเนี่ย มาที่เอง แล้วก็ทุ่มไปให้มันเลย มันเปลี่ยนแน่นอนท่านบอก ต้องพิสูจน์ ให้รู้ตามสภาพความเป็นจริงนั่นแหละ พอมันเปลี่ยนเป็นเทวดามันมีบุญอยู่มันก็อยู่งั้นน่ะมันก็มาสวดมนต์กัน มันเป็นคนแถวนั้นน่ะมันควบคุมผมรู้จักคนแถวนั้นน่ะ มันไปบอกคนแถวนั้นมามันก็ได้บุญอีกแหละ เนี่ยเขาเรียกวัฏจักรวัฏวน บางสาขาบอกให้สวดให้สวดอะไรก็ไม่รู้ ไปที่ไหนวงแตกที่นั่นก็มี <laughs> บอกให้สวด สวด เอาสวดเป็นหลักถ้าสวดไม่ได้ก็ ช่วยอะไรไม่ได้แล้วพูดถึง คุยมาตั้งมา20 ปีมาแล้วล่ะ 20-30 ปีนะตอนที่หลวงตาอยู่ถ้ำใหม่ๆออกมาหลวงตาก็ไม่ได้ทำอะไรนะสวดมนต์อย่างเดียวเลย กินนอนสวดมนต์อย่างเดียวเลย สวดไปอย่างนั้นอ่ะ ตั้งหลายปีออกมาแล้วถึงไปโน่นนะ ไปทั่วแผ่นดิน ไป ตั้งกองบุญบ้างไปครอบปีมานไป เวลาให้เด็กมันสวดเราก็ให้เด็กมันดู ว่าที่เราไปตั้งมันได้ไหม โอ้ถ้าไปแล้วไม่มีประโยชน์เราคงไม่ไปหรอก เมื่อก่อนเราฝึกเด็กไว้เนี่ย ให้มันเป็นพยาน เด็กมันฝึกง่าย <laughs> เฮ้ยไม่เห็นมันเป็นยังไงโอ้มันเป็นสายใยนะ มันเป็นสว่างเป็นที่เป็นที่เป็นที่เลย ทีนี้เวลาจะดู อ้าวอยากจะดู เนี่ย จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมันเป็นยังไง ก็ให้มันดูเด็กมันดูเอาสัพเพไปนครสวรรค์เลย ตรงไหนมันมีบุญมั่งสัพเพไป มันก็จะมีเป็นจุดบ้านคนที่เขาสวดมนต์หรือเป็นวัด หรือ ที่ทำกรรมฐานนอกนั้นเป็นมัวมัว <laughs> ดำดำหมดเลย ความสว่างเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมลองคิดดูดิ แล้วโลกนี้ในอนาคตมันจะอยู่ได้ยิ่งกรุงเทพนะ โห เป็นควันเลยอะ ไอ้สัพเพไปนี่เป็นควันเลยทุก <laughs> ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไร เพราะฉะนั้น มนุษย์ไม่รู้ หายใจเข้าก็เป็นโรค โรคมะเร็งความดันเบาหวาน หัวใจแล้วก็ทรมานทรกรรมอยู่งั้นน่ะ พอตายแล้วก็ ตายก่อนกำหนดอีก เหลือเดือนหนึ่ง2 เดือนเหลือปีหนึ่งแต่มาตายก่อน พอตายเป็นสัมภเวสีก็เอา บวกอายุสัมภเวสีเข้าไป คูณ50เข้าไป โอ้ ลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นผู้มีประโยชน์ เราก็มี คณะ เราหลายคณะ คณะหลอกมั่งคณะจริงมั่ง <laughs> คณะหลอกคือไปหลอกคนโน้นคนนี้ก็ทั่วไปคณะจริงคือไปทำจริง <laughs> ไปแผ่จริงไปอันจริง คือมันก็มีอย่างนี้แหละ รู้มั่งไม่รู้มั่ง ก็ไปหลอกเขาแหละใช่ไหมล่ะ หลอกเขาหลอก <laughs> ผู้ที่ทำจริงเนี่ยเขาไม่หลอกนะเขาไปจริงๆเพราะฉะนั้น มันทำได้ ไม่นานนะ ชีวิตหนึ่งเนี่ย บางคนเนี่ยโอ้โหน่าเสียดาย ชีวิตก็ดี ความเป็นอยู่ก็ดี อะไรดีหมดเลย ขี้เกียจฝึก มันสบายเกินไป ขี้เกียจเนี่ย เดี๋ยวจะรู้ว่าตอนแก่เป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะรู้ว่าตอนแก่เป็นยังไง <laughs> แล้วจะบอกโอ้โหนอนกายหน้าผาก โอ้รู้อย่างนี้กู หนีมาก็ดีแล้วล่ะประมาณนั้นแหละ คือไม่เห็นโลงศพเนี่ยมันจะไม่หลั่งน้ำตา